สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เฮ็ดลูกชิ้นเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนี่ค่ะ ลูกชิ้นหมูปั่นเสร็จแล้วเราก็มาทำต่อด้วยลูกชิ้นเนื้อค่ะนี่ ลูกชิ้นเนื้อกำลังสิเฮ็ดเนาะจ้ะลูกชิ้นหมูน่ะปั่นเรียบร้อยแล้ว นี่แหละค่ะมื้อนี้เมนูลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ นะค่ะมาปั่นลูกชิ้นกัน อันลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูบ่ได้ทายทายตอนเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ปาด มืดค่ะว่า ทายมุมมืดมืดตาดำปื้อๆอยู่ <laughs> ใหญ่มาทางผีดีกว่าสันพี่น้องค่ะบ่ต้องเบิ่งคนเฮ็ดก็ได้ดอกเนาะจ้ะเบิ่งแต่เฮาปั่นลูกชิ้นนี่ก็พอ มืดเนาะจ้ะเนาะ มืดก็ทายมืดมืดนี่ล่ะให้น้องเบิ่งเอา ลูกชิ้น เฮ็ดก่อนบ่ใหญ่เลยค่ะเฮ็ดก่อนน้อยๆซ้ำนี่ ปั่นก็บ่ได้งามปานใดดอกลูกชิ้นมันสิออกเป็นนั่นลูกชิ้นเอ็นเนี่ยจักหน่อย เอ้ยมืดแท้ ทำไมมันมืดจังเลย จะสิผ้าจะสิ ตั้งหมุนไปทางใดดอกค่ะพี่น้องมืด อืมอืมเสียว แจ้ง ก่อนนิดหน่อยข้างนอกก็หิมะตกค่ะเกาะน้ำแข็งเอ้ยเกาะต้นไม้ งามงามแห่งไทยงามขึ้นแห่งตะงาม มื้อนี้ว่าได้ไปตลาดค่ะพี่น้องมื้อนี้ตื่นมาอยู่บ้าน น้ำเดือดแล้วก็ผ่อนไฟเบอร์สามพ่อจ้ะ เฮ็ดลูกชิ้นบายบายก็สิอั่น เมนูมาม่าถ่อนตัวให้ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปนี่ส่วนนั่นแฟนกับลูกชายก็ คันบ่อั่นเฮ็ดพิซซ่าก็ น่าสิเฮ็ดอันนี้ล่ะจ้ะอบอันนี้เขาเอิ้นอิหยังก็ พาสต้าแหมอืม อบเส้นมักกะโรนีใส่ชีส เนื้อนี่สิบ่เนียนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอั่นเฮ็ดเป็นอันลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อเอ็นแหมเพราะว่าข้อยเอาอั่น เนื้อมัน เนื้อมันมาบดแล้วข้อยก็ไปเอาอั่น ส่วนเอ็นมันมาอั่นสับๆใส่แหมจ้ะ เอ็นติดมันนั่นล่ะ เวลาเฮ็ดเป็นก้อนมันสิบ่ค่อยอั่นอยากเป็น ติดเส้นติดเอ็นมัน <laughs> อากาศบ่ค่อยโอเคปานใดดอกจ้ะ หนาว อยู่ซื่อๆก็ติดลบ ตื่นมาจั่งใดว่าหิมะขาวจูนพูนอยู่พี่น้องอืม ขาวจูนพูนเต็มถนนเต็มเหมือนลานจอดรถเต็มต้นไม้อยู่ อันนี้มันมันมันมีไฟเนาะเขาสิมีอั่นไฟตามมันนี่เนาะ งามงามพี่น้องตื่นมาแจ้งจางปางแจ้งหิมะแหมอืม เดี๋ยวเบิ่งแล้วงามดีวิวงามดี เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดแล้วเนาะ นี่จ้าลูกชิ้นเนื้อเฮาก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ทันสุกเนาะค่ะเนาะนี่ยังเบิ่งแดงๆอยู่นี่ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อคือเก่าแล้วค่ะสูตรเก่าสูตรเดิมเด้งๆดึงๆเหมือนเดิม กินยามใดแซ่บยามนั่นค่ะนี่อันนี้ก็หมูค่ะ หมูก็ใกล้สุกแล้วแต่ว่าเปิดไฟเบอร์สามเนาะค่ะเนาะนี่ เปิดไฟเบอร์สามให้เขา อันนี้ไปเรื่อยๆสุกซ่าๆคันเฮ็ดเร็วมันสิแตกไหมจ้ะนี่ มื้อนี้เป็นมื้ออยู่บ้านเด้อค่ะเด้อบ่ได้ไปไส อยู่บ้าน ใส่สูทอยู่บ้านเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะมื้อนี้ สูทอยู่บ้านสูทนอนสูทกินข้าวสูทเดียวกัน <laughs> ถ้าอยู่บ้านเด้อจ้ะ นี่เบิ่งลูกชิ้นเนื้อเฮาพี่น้องกา อย่างละแปดร้อยกรัมค่ะซื้อมา จากกันอาดีมื้อวานนี่เนื้อ เดี๋ยวนี้ก็แพงแล้วเด้ค่ะเนื้อนี่ก็ คันตีเป็นเงินเฮาก็เกือบห้าร้อยพุ่นเด้บ่เกือบละห้าร้อยกว่าพุ่นละจ้ะนี่ หมูก็บ่ถึงหมูก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาท ประมาณนี้ล่ะค่ะ ปีมาปีนี้ของทุกอย่างแพง แพงก็ต้องกินต้องใช้คือเก่าล่ะค่ะแพงก็ซื้อตามแพง คันเฮามีพอใช้พอสอยของใช้ของสอยเฮาก็รอมันลดราคาก็จั่งไปเอาทีเดียวมาหลายๆเลยจั่งซี้แหมจ้ะอืม ส่วนของกินน่ะซื้อมื้อต่อมื้อวันต่อวัน น้อยครั้งที่ว่าสิ สองสามมื้อแม่จ้ะน้อยส่วนมากอะมื้อต่อมื้อค่อยออกจากบ้านซุมื้ออะค่ะหายางเล่นนำแหน่ถือว่ายางเล่นออกกำลังกายไป นี่แหละค่ะลูกชิ้นหมูเด้งๆนะคะ ชิ้นเฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อนจบคลิปเนาะจ้ะนี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกเย็นเด้อค่ะเด้อค่ะไก่อันนี้แหละค่ะน้ำแข็งไก่ละลายแล้วหิมะบนต้นไม้ก็ละลายลงหลายแล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามารับชมคลิปก็มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ผสมประสานกันไปล่ะค่ะตามประสา ขอบคุณเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า